จังหวะฟ้าลีลาดาว ตีพิมพ์ในนิตยสารขวัญเรือน ตอนที่สอง การแต่งงานไม่ใช่คำตอบสุดท้าย จังหวะฟ้าลีลาดาวขอนำเสนอเรื่องราวของความรักอีกเช่นเคย แม้ว่าจะผ่านพ้นวาเลนไทน์มาแล้ว แต่ก็ยังถือว่าเป็นเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรัก จะว่าไปแล้ว ความรักเกิดจากความรู้สึกดีๆของคนสองคน ที่พร้อมจะสร้างโลกใบใหม่ร่วมกัน โลกของเธอ โลกของฉัน หล่อหลอมรวมเป็นโลกของเรา จึงเกิดการสร้างสรรค์ก่อให้เกิดครอบครัวอันอบอุ่น ซึ่งใครๆต่างก็คาดหวังเช่นนั้น แต่จะมีสักกี่คนที่จะมีความรักสมหวังเป็นไปตามปรารถนา สุดท้ายก็จบสวยๆแบบแฮปปี้เอนดิ้งราวกับเทพนิยาย ครูดาวได้รู้จักน้องพิมพ์ สาวสวยวัย ยี่สิบแปด ปี ที่กำลังคบหากับแฟนหนุ่ม รุ่นราวคราวเดียวกัน สมัยตอนที่น้องพิมพ์ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด เป็นเพราะความเหงาจึงพยายามหาเพื่อนคุยในโลกของออนไลน์ ยุคนั้นเป็นช่วงที่ใครๆต่างก็มี Facebook เอาไว้แสดงความเป็นตัวตนของตัวเอง คนที่กล้าใช้ชื่อจริง โพสต์รูปถ่าย กิจกรรมต่างๆที่ทำในแต่ละวัน โดยเฉพาะการเซลฟี่ตัวเองที่แสนจะยอดฮิตเลยทีเดียว ด้วยความที่น้องพิมพ์เป็นคนสวย ถ่ายรูปมามุมไหนๆก็สวยทั้งนั้น จึงเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆที่ใครๆก็อยากจะเป็นเพื่อน Facebook กับเธอ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอตัดสินใจคบหากับแฟนหนุ่มที่พบรักกันในโลกออนไลน์ ในช่วงแรกต่างคนต่างเริ่มเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ความสัมพันธ์ลุกคืบไปราวกับคนที่ใช่ แล้วก็หากันจนเจอในที่สุด และเธอก็ตัดสินใจไปเช่าคอนโดเพื่อใช้ชีวิตและเรียนรู้ตัวตนของกันและกัน จนในที่สุดทั้งสองเกิดความผิดพลาด ทำให้น้องพิมพ์ตั้งครรภ์อย่างไม่ตั้งใจ เนื่องจากความไม่พร้อมที่จะต้องเลี้ยงดูลูก ทำให้ฝ่ายชายเริ่มมีความรู้สึกอึดอัด หาทางออกที่จะทำทุกอย่างให้ลงตัวที่สุดแบบไม่ต้องมีภาระ เพราะทั้งสองคนยังอยู่ในวัยทำงาน และที่สำคัญที่สุดไม่ต้องการให้ที่บ้านของทั้งสองฝ่าย รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น จนในที่สุดฝ่ายชายก็ขอบอกเลิก และก็ไม่รับผิดชอบใดๆกับการกระทำที่เกิดขึ้น น้องพิมพ์เครียดจนไม่เหลือความสวย ความน่ารักแบบสดใส เธอกังวลกับเด็กในท้อง จนเป็นสาเหตุให้เธอตัดสินใจลาออกจากงานอย่างน่าเสียดาย ในช่วงเวลานั้นเอง ครูดาวได้มีโอกาสรู้จักเธอ และเป็นเพื่อนของน้องพิมพ์ แนะนำให้รู้จัก น้องพิมพ์จึงมาปรึกษาครูดาวว่า ถ้าต้องการจะทำแท้ง เอาเด็กออก เพราะความไม่พร้อมกับสิ่งที่เกิดขึ้น ครูดาวแนะนำว่า อย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาด กว่าชีวิตหนึ่งที่จะเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์สมบูรณ์นั้น ยากแสนยาก การทำลายชีวิตนั้นถือว่าเป็นบาปมหันต์ พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดลูกต้องไม่ทำลายชีวิตลูก เพราะเด็กไม่ได้มีความผิดใดๆ รวมทั้งน้องพิมพ์และแฟนของเธอด้วย สิ่งที่พลั้งพลาดไปคือความรู้เท่าไม่ถึงการที่ทำให้ปัญหาต่างๆนั้นเกิดขึ้น เป็นเวลาหลายชั่วโมง กว่าที่ครูดาวพยายามปลอบใจเธอ แต่ก็ยังไม่เห็นผล น้องพิมพ์ได้แต่ร้องไห้ ว้าวุ่นกับปัญหาใหญ่ที่เกินความรับผิดชอบของเธอแต่เพียงคนเดียว จนในที่สุด ครูดาวก็พูดกับเธอว่า ถ้าน้องพิมพ์เห็นแก่เด็กในท้อง แล้วแม่เธอกำลังจะทำลายชีวิตของเธอ ทั้งๆที่เด็กคนนั้นยังไม่ได้เกิดเลย น้องพิมพ์จะรู้สึกอย่างไร จนในที่สุดน้องพิมพ์ก็เริ่มมีความเข้าใจ แล้วก็กล้ายอมรับความจริงกับพ่อกับแม่ของเธอ โดยไม่ต้องไปเรียกร้องสิ่งใดๆจากฝ่ายชาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบีบบังคับให้ฝ่ายชายมารับผิดชอบ และลงเอยด้วยการแต่งงาน จากวันนั้นน้องพิมพ์ก็ให้กำเนิดลูกน้อย หน้าตาน่ารักน่าชัง เธอตัดสินใจเป็นซิงเกิลมัม กล้าที่จะยอมรับความเป็นจริงกับตัวเองและสังคม ทำให้ทุกๆวันนี้ น้องพิมพ์สามารถเลี้ยงลูกได้เพียงลำพัง โดยได้รับความช่วยเหลือจากครอบครัวของเธอนั่นเอง สำหรับเรื่องราวของน้องพิมพ์ ทำให้เป็นอุทาหรณ์ที่ดีกับใครๆ ที่ขาดการยับยั้งชั่งใจ หวั่นไหวต่ออารมณ์และความรู้สึกได้ง่าย ทั้งนี้น้องพิมพ์เป็นสาวราศีกรกฎธาตุน้ำ และที่สำคัญเป็นแม่ธาตุน้ำซะด้วย ทำให้เธอเวลาอยู่คนเดียว ก็จะอยู่ในโลกของอารมณ์ของเธอ ที่เปี่ยมเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หยั่งรากลึก ถึงความเศร้า ความเสียใจ ความเจ็บปวด ความอ่อนแอ ความผิดพลาด ความรู้สึกเสียใจต่อเรื่องราวในอดีต และผลการกระทำที่ผ่านมา ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ย่อมมีผลกระทบอย่างมาก ต่อสาวชาวราศีกรกฎ คลื่นอารมณ์ที่อ่อนไหว อาจจะทำให้สั่นคลอนลงไปในถึงจิตใจ หากไม่พยายามปล่อยอารมณ์ทิ้งลงทะเลไป จะทำให้เกิดสภาวะอารมณ์ที่จมดิ่งภายใต้การครอบงำความคิดของตัวเอง นั่นคือพฤติกรรมทั้งหมดที่เป็นตัวตนของน้องพิมพ์ แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ถือว่าดีงามที่สุด เมื่อใดที่ชาวราศีกรกฎมีอารมณ์และมีความรู้สึกเป็นสิ่งที่คอยเชื่อมโยงความรัก ความเป็นเพศแม่ก็จะเกิดขึ้น ดังนั้นครูดาวจึงใช้จุดนี้พยายามพูดให้กำลังใจ หว่านล้อมและชี้ให้เห็นความสำคัญของการดำรงชีวิต เพื่อใครสักคนที่เรารักอย่างจริงใจ เป็นสิ่งที่ทำให้น้องพิมพ์เปิดใจยอมรับ แล้วก็เห็นคุณค่าในความรักที่มีต่อลูกในท้องของเธออย่างเต็มใจ ในสังคมยุคปัจจุบัน เรื่องท้องก่อนแต่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เกือบธรรมดาไปแล้ว แต่บางครอบครัวยังถือประเพณีปลูกฝังให้มีค่านิยม อย่าชิงสุกก่อนห่าม ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียได้ เดี๋ยวนี้การอยู่ด้วยกันก่อนแต่งงานถือว่าเป็นเรื่องปกติ อาจจะรวมไปถึงการท้องก่อนแต่ง ไม่ว่าคุณจะเลือกทางใดก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดคือการรับผิดชอบต่อการกระทำของคุณ อย่าให้คนอื่นเดือดร้อน และพร้อมจะนำพาชีวิตของคุณให้ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปด้วยสติ